ใครประสานอ่ะ พี่ประสานให้เลยเหรอโอ้โหคุณเบิร์ต
เขาจำได้ทุกอย่างเลย
ประสานให้ด้วย
เฮ้ย18 มงกุฎด้วย
ผมว่านักร้องแล้วมาหลอกว่าอยู่การบินไทย
การพูดการอะไรไม่น่าเลยพอร้องขึ้นมาโอ้โห
ใช่ไหม
นี่มันเทพเจ้านี่หว่า
ประสานให้ด้วยเหรอ
โอเคเข้าตู้
เสียงมาเสียงมา
ดูกรรมการเราจะพอใจฝั่งไหนนะเอหรือบีครับเอ
โอ้โหนานๆมาที นานๆมาทีไม่คุ้มกับการรอคอยเลย
เฮ้ย พี่5 เสียงเลยเห็นป่ะพี่บอส
ครับพี่
เขาเหมือนจริงอ่ะเขา
เหมือนแต่เขาเสียงใช้ได้เลย
เพลงเก่านี่ผมเหมือนมากเลยนะ
แป้งผมเข้าตาพี่
แป้งเข้าโอ้โหแป้งเข้าตาโอ้โห
เอาทำไมอ่ะ
โอ้โหแป้งเข้าตาแป้งจากตู้นู้นมาเข้าตา
พี่กิ๊กดูไปดูมาเหมือนมิสเตอร์บีน
หอมเลือกมิสเตอร์บีน
ไม่ใช่
พี่บอสแต่หอมจะบอกว่าดีเจเจ๊แหม่มร้องดีมากเลย
พี่
วินเป็นคนร้องเพลงเพราะมากๆค่ะแต่ว่าพี่วินอ่ะพอเป็นนักร้องอ่ะเลยมีทักษะเยอะแล้วก็ร้องแบบ
มีเสียงของตัวเอง
ใช่มีเสียงของตัวเองเพราะว่าเขาร้องมานานแต่ว่าคุณเบิร์ตเนี่ยอาจจะก๊อปปี้พี่สุชาติได้ง่ายกว่าเพราะเขาไม่มีเสียงลายอะไรของตัวเอง
แล้วพี่เบิร์ต
อยากรู้ว่าพี่เขาซ่อมเครื่องบินลำไหนบ้างจะได้เลี่ยงเครื่องบินลำนั้น
ทำทุกลำนะพี่
ทำทุกลำทำทุกลำเลยทำทุกลำ
คือถ้าพี่ไม่เซ็นอ่ะพวกเราไม่ได้นั่งเครื่องบินสักลำถ้าพี่ไม่เซ็นอ่ะพวกเราไม่ได้นั่งเครื่องบินสักลำ
ใช่ นี่
เป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับดูเสียงบุคลิกแล้วไม่น่าจะร้องเพราะขนาดนี้ดูแล้วไม่ใช่เพราะแบบเหลือเชื่อเหลือเชื่อนะครับของคุณวินก็เพราะตามเสียงของตัวเองเพราะเป็นนักร้องอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเหมือน
ไม่ค่อยมั่นใจด้วย เพราะว่าไม่ได้ร้องเพลงนี้อ่ะ
ไม่ต้องไปแก้ตัวแพ้ไปแล้ว
ลักษณะเจอ DNA แล้ว ใช่มันอย่างนี้นี่เอง
เหมือนพี่ส่องกระจก
เหมือนส่องกระจกเพียงแต่ว่ามันผอมกว่าเราเท่านั้นเอง
ถามว่าอยากยกไหมก็ไม่อยากหรอกนะคะแต่พี่วินเพราะพี่วินเป็นนักร้องอยู่แล้วแต่ที่เลือกพี่เบิร์ดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยตอนแรกเห็นสภาพเอ๊ะสภาพแบบนี้มาไวพจน์ดีกว่าไหม
พอร้องขึ้นมาเป็นไง
โอ้โหเหลือเชื่อเลยอ่ะโอ้ขัดกับใบหน้าแบบคิดไม่ถึงเลยอ่ะว่าจะเป็นนิสัยใจคอ
อย่าดึงอย่า
เดี๋ยวต้องโหเดี๋ยว
มุกนี้ขอจบ
พี่ไม่โกหกใช่ไหมไม่ได้โกหกพวกเรานะ
เครื่องบินเวลาลงมาจากฟ้าเนี่ยจะยั้งความเร็วด้วยปีกของตัวเองก่อน
นี่เห็นไหมเวลาเครื่องบินไปไหนเห็นไหมพอลงมา
เราเรียกว่า เราเรียกว่า นั่นอีแรงอีแรงอีแรง เราเรียกว่า ground spoiler อยู่หลังปีก step ที่ 2 ปุ๊บเนี่ย
พับ
ความเร็วเริ่มลดลง แรงดันเครื่องยนต์เนี่ยเคยดันไปข้างหลัง
นี่
เขาจะกาง reverser ออกมาเพื่อบล็อกลมเนี่ยให้ดันไปข้างหน้า
นี่ไง
เขาเรียกว่า thrust reverser ทำงานเครื่องยนต์จะเร่งรอบสูงเลยปื้ดได้ยินเสียงเลยวู้ แล้วความเร็วจะลดลงเยอะมากเลยฟืด
สี่
หลังจากนั้น เบรกที่ล้อจึงจะทำงาน
กัปตันตีนไปละ
ตีลาล้อไม่ใช่
ไม่ใช่เกวียน
เราระวังตกเป็นเหยื่อเขานะ
อะไรกัน
สิ่งที่เขาพูดเราก็ไม่รู้มันถูกหรือเปล่านะ
ดูเหมือนเขาเป็นแก๊งต้มตุ๋นนะ
แล้วเขามาหลอกในรายการเนี่ย
โอเคใช่ไหมแบบคำศัพท์อะไรเขาจริงใช่ไหม
พี่เป็นอาจารย์พี่สอนช่างนะ
เขาเป็นอาจารย์สอนช่าง
ใครอยากถามอะไรถาม
แต่หนูสงสัยว่าห้องน้ำในเครื่องอ่ะทำไมเวลากดรถมันโครมอะไรเงี้ยมันทำไมดูดแรงขนาดนั้น
คือส้วมรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็น vacuum เวลาเครื่องอยู่กับพื้นเนี่ยมีเครื่องปรับแรงดันถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยแรงดันมันต่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ครับไม่ว่าจะเป็นฉี่หรืออื่นเนี่ยจะวิ่งประมาณสัก180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
พี่เคยนั่งแล้วกดไหมแบบพี่ไม่ต้องลุกอ่ะมันดูดลงไปไหม
อันตรายอันตรายเรื่องนี้จริงนะอันตรายฮะ เพราะว่าถ้ากรณีแบบว่าคนที่แบบโทษนะฮะ อย่างพวกตูดใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วไม่ยกก็นิดนึงนะฮะแล้วคุณกดนะ แวะข้ามมันดึงคุณติดนั่นเลยออกไม่ได้ แล้วมีเคสมาแล้วอันตรายมากนะฮะบอกทุกคนนะก่อนจะฟลัชเนี่ยลุกขึ้นมาก่อน
ลุกขึ้นมาก่อน
อันนี้เป็นวิทยาทานนะ
สงสัย
อันนี้อันตรายมากนะฮะเน้นเลยอันตรายมากเป็นเรื่องจริง
ทำไม
อยากรู้ว่าเวลาที่เราขึ้นเครื่องบินอ่ะเราถ่ายหนักได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อได้เลยแม้ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง
แสดงไม่เคยถ่ายผมบินเลย
ไม่กล้าเลยเพราะไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงมัน
ลองสักครั้งแล้วจะฟินลองสักครั้งแล้วจะฟิน
ฟินตอนถ่ายหรือว่าตอนกดชักโครก
อยากจะบอกว่าวันนี้สบายตัวมากเลย เราเจอไอดอลของเราแล้ว ฟินมากอะ
เสียงพี่เบิร์ดนี่ต้องบอกว่าโคตรเหมือนอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
ได้มาแล้ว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 
ขอบคุณครับพี่
พี่หอมคนที่ไปหาพี่คอนโดลักษณะนี้
คนนี้น่ากลัวกว่าไอ้ตัวนู้นอีก
พี่ตำรวจอยู่ไหมโทรเรียกมาหน่อย